สวัสดีครับ หลังจากที่ได้รับคำถามจากสมาชิกหลายท่านนะครับ ที่ทำ Liveworhsheet เกี่ยวกับเสียง บอกว่าทำแล้วไม่ได้ยินเสียงนะครับ หรือพูดออกมาแล้วเสียงไม่สามารถจะใช้งานได้นะครับ ในคลิปนี้ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ ก็จะมาหาวิธีการแก้ปัญหาให้นะครับ โดยผมจะเข้ามาใน Liveworhsheet นะครับ แล้วก็ไปค้นหาคำตอบให้นะครับ คำถามแรกนะครับ ก็คือฉันไม่สามารถจะใช้ไมโครโฟนได้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ คำถามที่2นะครับ ฉันไม่สามารถได้ยินเสียงนะฉันไม่ได้ยินเสียงเลยทำยังไงนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อความเข้าใจง่าย เราก็ไปแปลภาษากันเลยนะครับ มันจะได้ใกล้เคียงที่สุดเลยนะครับ ผมก็จะเปิด Google Translate แปลภาษาครับ เอาตัวแรกก่อนนะครับ ฉันไม่ได้ยินเสียงไมโครโฟนฉันไม่สามารถใช้ไมโครโฟนได้ทำยังไงเดี๋ยวมาดูสาเหตุนะครับ ผมก็จะ Copy นะครับ อันนี้มา Ctrl V นะครับ เนี่ยเขาบอกว่า this option only work เขาบอกว่าตัวเลือกนี้ครับใช้ได้เฉพาะกับเว็บเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ อันอื่นไม่ได้นะครับ ต้อง Chrome แล้วก็เวอร์ชันอัปเดตเท่านั้นนะครับ หากคุณใช้อุปกรณ์มือถือหรือแท็บเล็ต คุณอาจต้องติดตั้งภาษาที่เกี่ยวข้องนะครับ และที่สำคัญเขาบอกเลยว่าฟังก์ชันนี้ใช้ไม่ได้นะครับใน iOS ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ iPad นะครับ หรือแม้แต่กับเบราว์เซอร์ Chrome ที่อยู่ใน iPhone iPad นะครับ ก็คือ iPhone iPad เนี่ยหมดสิทธิ์นะครับ เรื่องการใช้ไมค์พูดเนี่ยนะครับ แต่นะครับ Android เขาบอกว่าให้ไปติดตั้งภาษาที่เกี่ยวข้องนะครับในมือถือนะครับ อันนี้คือเรื่องของฉันไม่สามารถใช้ไมโครโฟนได้ทำยังไงนะครับ เรื่องที่2ครับ ตรงนี้ฉันไม่ได้ยินเสียงเนี่ย ตัวนี้เห็นคนถามมาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแปลกันนะครับ ผมก็จะ copy คำถามนี้มานะครับ วางลงไป เขาบอกว่านะครับให้แนะนำให้ใช้เบราว์เซอร์ Chrome นะครับหรือ Safari เวอร์ชันอัปเดตนะครับ แม้ว่าอาจใช้งานได้ในเว็บเบราว์เซอร์อื่นนะครับ ตรงนี้เขาก็แสดงว่าใช้ได้ทั้ง Android และ iOS นะฮะเพราะว่า Chrome เนี่ย Android เนาะ Safari นะครับ ก็น่าจะเป็น iOS นะครับ จากนั้นนะครับให้อัปเดตครับให้อัปเดต แล้วก็หากคุณกำลังใช้อุปกรณ์มือถือแท็บเล็ตนะครับ คุณต้องติดตั้งภาษาที่เกี่ยวข้องเห็นไหมครับเขาบอกว่าจะต้องไปติดตั้งภาษาที่เกี่ยวข้องนะครับอาจแตกต่างกันไปตามอุปกรณ์ครับแต่อุปกรณ์จะเข้าไปติดตั้งตรงไหนก็อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วเห็นไหมครับว่า แต่โดยทั่วไปแล้วให้ไปที่ setting ครับเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ภาษาและการป้อนข้อมูลครับ แล้วก็เลือก output ข้อความเป็นคำพูดนะครับ แล้วก็ติดตั้งภาษานั้นเข้าไปนะครับ หากคุณกำลังใช้ Chromebook โปรดคำนึงว่าอุปกรณ์นี้เข้ากันไม่ได้กับโปรแกรมสังเคราะห์เสียงครับก็แสดงว่า Chromebook เนี่ยไม่มีโปรแกรมสังเคราะห์เสียง แต่มือถือนี่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาแก้ปัญหาตรงนี้กันนะครับ คือไปที่ตั้งค่าภาษาการป้อนข้อมูล output ข้อความเป็นคำพูดมันอยู่ตรงไหนของมือถือนะครับโอเค ผมก็จะเปิดมือถือขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้าไปที่ตั้งค่าครับเวลาเราปัดเข้าไปในมือถือเราจะเห็นคำว่า setting หรือตั้งค่านะครับ ผมก็จะแตะไปที่รูปเฟืองตั้งค่านะครับแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนไปหาคำว่าภาษาครับ ภาษาอยู่ตรงไหนเลื่อนลงไปหานะครับ ปัดขึ้นไปนะครับ เนี่ยการจัดการทั่วไปภาษาและการใส่ข้อมูลเห็นไหมครับตรงนี้แปลมาแล้วก็คือ เขาบอกว่านะครับให้ไปที่ภาษาและการป้อนข้อมูลครับของเราก็ภาษาและการใส่ข้อมูลตรงกันนะครับ จากนั้นแตะเข้าไปตรงนี้อีกนะครับ ให้ไปที่ output ข้อความเป็นคำพูดเห็นไหมครับ output เป็นข้อความและคำพูดอยู่ตรงไหนครับเราแตะตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ ภาษาและการใส่ข้อมูลแตะเข้าไปตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนถึงจะเห็นตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นภาษาของเรานะครับ แล้วก็นะครับ output ข้อความเป็นคำพูดอยู่ตรงไหนเนี่ย output ก็คือจากตัวอักษรเป็นคำพูดนะครับ เราต้องมาตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะให้เป็นออกภาษาเป็นภาษาอะไรนะครับเราก็แตะเข้าไปตรงนี้นะครับ จากนั้นตอนนี้นะครับมันจะมีคำว่าภาษาใช้ภาษาของระบบคำว่าภาษาของระบบตอนนี้ของผมเนี่ยครับตอนนี้ผมติดตั้งเป็นภาษาไทยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราอยากได้เป็นภาษาเสียงภาษาอังกฤษนะครับ เราก็น่าจะเพิ่มภาษาเข้าไปนะครับเราน่าจะเพิ่มภาษาตรงนี้เข้าไปอีกนะครับ เพิ่มภาษาครับเอาภาษาอะไรสมมติว่า English ครับเพิ่มเข้าไป English ก็จะมี English แบบไหนนะครับ United States หรือ Kingdom นะครับสมมติว่าผมจะเอาเป็น United States แล้วก็ตั้งค่า English เป็นภาษาเริ่มต้นหรือไม่นะครับ อาจจะใช้ค่าปัจจุบันนะครับ ผมเพิ่มภาษาเข้าไปครับ ก็คือหลักๆก็จะใช้ภาษาไทยนะครับ แต่ก็ให้มีภาษาอังกฤษครับ อยู่ในมือถือเราด้วย พูดง่ายๆให้เลือกมีภาษาอยู่ในมือถือเราด้วยอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็น 1 กับ2ครับ จากนั้นนะครับสมมติว่าได้ 2 ภาษามาแล้ว นะครับ ผมก็จะมาที่กลับออกมานะครับ มาเลือกจากตัวอักษรเป็นคำพูดนะครับ จะให้เป็นภาษาอะไรครับ แล้วก็ เครื่องมือที่ต้องการนะครับ ใช้ภาษาเนี่ยตรงนี้เราแตะไปที่ใช้ภาษาครับ แน่นอนตอนนี้นะครับ Liveworhsheet นะครับ เราต้องการจะให้ออกเป็นภาษาอะไรนะครับ ถ้าใช้ภาษาเป็นของระบบครับ มันก็จะออกเป็นเสียงภาษาไทยครับ แต่ถ้าเราต้องการนะครับ อยากให้เป็นเสียงออกเป็นภาษาอังกฤษ เราก็ลองแตะเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ดูนะครับ จากนั้นนะครับเขาบอกว่าอัตราการพูดช้าเร็วระดับเสียงนะครับ ลองเล่นดูซิ มันก็จะพูดให้เราดูนะครับ อยากให้พูดเร็วพูดช้านะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้ได้ครับ เร็วช้านะครับ ลองเล่นฟังอีกครั้งหนึ่ง ช้ามาก ช้ามากครับ ก็รีเซ็ตเป็นเสียงปกติแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ พอเราตั้งค่าแบบนี้เสร็จนะครับ ก็ลองไปใช้งานดูนะครับ Liveworhsheet นะครับว่าแบบไหนที่มันใช้งานได้นะครับผมจริงๆผมก็ยังไม่ได้ไปลองนะ พอดีก็มาหาปัญหาแล้วก็ มาแก้ตรงนี้ให้นะครับ ลองดูว่าถ้าเราอยากให้เสียงพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราจะตั้งค่าตรงนี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่าอยากให้ฟังเสียงเป็นภาษาไทยนะครับ มันจะพูดเป็นภาษาไทยออกไปหรือเปล่านะครับ ก็ลองมาแก้ตรงนี้ดูนะครับ เพราะว่าครับ เนี่ยมันก็จะมีใช้ภาษาของระบบเนี่ย ถ้าคำว่าใช้ภาษาของระบบเนี่ยหมายถึง เราใช้ระบบเป็นภาษาอะไรตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้าเราใช้ภาษาเราเป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้ผมเลือกทั้งไทยแล้วก็ไทยและอังกฤษนะครับ ก็ไปลองตั้งค่านะครับ หรือใครทำได้แล้วนะครับ ไปเจอวิธีการตั้งค่าแล้วมันใช้งานได้นะครับ ก็มา แนะนำนะครับ มาบอกครูอภิวัฒน์ด้วย จะได้บอกคนอื่นอีกนะครับ ตอนนี้ผมก็จะหาได้แค่นี้นะครับ วิธีการช่วยเหลือนะครับ เกี่ยวกับเสียงใน Liveworhsheet นะครับ ยังไงก็ไปลองตั้งค่าแบบนี้ก็ลองใช้งานกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ